Celsius Network ถ้ามีการทำงานร่วมกับ Cardano คือบรรจุ Cardano ไปแล้วในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม กลางเดือนปลายเดือน Cardano จะมีราคาที่ดีอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON เนื่องจากวันนี้ Celsius Network ถ้ามีการ list เหรียญ Cardano หรือ ADA Coin เข้าไป ADA Coin ในช่วงกลางเดือนสิงหา ทบปลายเดือนสิงหาในวันที่ สิบเก้า สิงหา จะทำให้ราคาของ Cardano หรือ ADA Coin ไปได้ดีอย่างแน่นอน ในตัวเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับ Celsius Network เป็นอะไร และเป็นแพลตฟอร์มอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามในตัวเนื้อข่าวด้วยกัน เขาบอกอย่างนี้นะครับว่า Celsius Network เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มคริปโตชื่อดังนะครับ เผยว่าในไม่ช้าเนี่ยจะมีการ list เหรียญ ADA Coin เข้าไปด้วยในแพลตฟอร์ม และในตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะสามารถให้ผู้ใช้งานเนี่ยทำการกู้ยืมหรือการทำ Yield Farming ได้ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ฉะนั้นวันที่ สิบเก้า สิงหาคมจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ดี และราคาของเหรียญ ADA Coin น่าจะไปได้ดีด้วย ฉะนั้นโดยอ้างอิงจาก Twitter ของ Alex Manchisky ซี อี โอ ธุรกิจสินเชื่อดิจิตอลนะครับ Celsius Network กล่าวว่าผู้จะใช้สามารถกู้ยืม เอ พี อาร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ ADA เป็นหลักประกันได้วันเดียว นอกจากนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับคือเหรียญ ADA Coin เนี่ยก็มีแนวโน้มที่มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นปีของ ADA Coin เหมือนกันนะครับที่มีการ moon มาแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ราคาเหรียญเนี่ยอัพไป สอง ดอลลาร์กว่า แต่ตอนนี้เราต้องมานั่งลุ้นด้วยกันนะครับว่า ADA Coin ในเดือนสิงหาคม ถ้ามีอลอนโซ มีเรื่องของ Celsius Network เข้ามาด้วย ราคาของ ADA Coin จะไปได้ไกลอย่างแน่นอน อาจจะไม่ถึงกับ Moon นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องดูความซับซ้อนของตลาดเหมือนกัน เพราะ ADA Coin เนี่ยนักลงทุนเนี่ยชอบเข้ามาเล่นเยอะนะครับ และทำให้เป็นเหรียญเนี่ยที่ค่อนข้างมีการเก็งกำไรสูงมากๆนะครับ และนักลงทุนระดับหวานเข้ามาเล่น ฉะนั้นราคาของ ADA Coin น่าจะไปไม่ได้ไกลอย่างที่คิดเหมือนกับที่มี London Hard Fork นั่นเองนะครับ เราก็ต้องดูกันว่าตกลงแล้ว ADA Coin เนี่ยปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยราคาจะไปได้ไกลขนาดไหน ฉะนั้นไอตัวแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าจะให้ผลตอบแทนถึง สี่ จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ตัวแพลตฟอร์มอย่างเดียว ตัว ADA Coin หรือ Cardano ก็มีดีเหมือนกัน Cardano มีดีนะครับ ตรงที่ว่าเขาเนี่ยมีการยืนยันออกมาแล้ว ผ่านการสตรีมมิ่ง ว่าจะมีการ run สัญญาณอัจฉริยะทันที Hard Fork ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งก็คือ Alonzo ที่หลายๆคนต่างรอคอยตอนปลายเดือนสิงหาคมนี้ ต้องเสร็จนะครับ โดยเฉพาะสิงหาคม ปลายเดือนสิงหาคมต้องเสร็จ และราคาเราก็ต้องรอกันอีกที ฉะนั้นด้วยพนักงาน ห้าร้อย คนใน ห้าสิบสอง ประเทศนะครับ ทำให้เรามั่นใจว่า Cardano เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่มีการทำงานที่เป็นทีมเวิร์ก มีการทำงานที่ดีนะครับ มีระเบียบแบบแผนอย่างแน่นอน และสามารถเติบโตขยายการเชื่อมโยงเชิงพาณิชย์ได้นะครับ หลังจากการเหตุการณ์ของ Hard Fork ที่จะเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ทางเราอะนะครับได้รายงานนะว่า Hoskinson เนี่ยได้ออกมาเผยนะครับว่าผู้ที่รอตัวอัปเกรดเนี่ย Alonzo จะต้องรออีกไปสักพักนึง อาจจะสักสองหรือสามสัปดาห์ปลายเดือนนี้ถ้าไม่มีการผิดพลาดอะไร Hoskinson ได้กล่าวไว้ว่านะครับเราได้เริ่มกระบวนการของระบบแล้ว และมักจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เมื่อคุณมีโหนดใหม่ กระเป๋าเงินใหม่ เพื่อให้ทุกคนทำงานร่วมกันได้ เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นณจุดนั้นตราบใดที่เราพอใจกับการออกแบบนั้น และรวมถึงการวางกฎของ Ledger เราถึงจะสามารถเริ่มนับถอยหลังสู่กระบวนการ Hard Fork เหตุการณ์ เอช เอฟ ซี ได้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องดูต่อไปว่า Alonzo จะทำการรันเมื่อไหร่นะครับ ถ้ารันเมื่อไหร่ในปลายเดือนสิงหา คุณจะต้องเจอกับราคาของ ADA Coin ที่ไปอย่างแน่นอนแน่นอนนอนนะครับ แน่แน่นอนนอนนะครับ ต้องบอกงี้แน่แน่นอนนอนเพราะช่วงนี้ราคาของ เอ ดี เอ ก็ค่อนข้างนิ่งนะครับ เราก็ไม่ได้ค่อยขยับไปไหน เราก็ระวังว่า ADA Coin นะครับ ในช่วงปลายเดือนสิงหาราคาจะไปอย่างแน่นอน อดใจรอเอาไว้ อย่างน้อยถ้าไม่มีออลันโซนะครับ หรือว่ามีการผิดพลาดอะไร อย่างน้อยไอตัวแพลตฟอร์มที่ list เหรียญ Cardano เนี่ยนะครับ หรือเหรียญ ADA Coin เข้าไปเนี่ย มีการใช้งาน ADA Coin ราคาก็จะไปอย่างแน่นอน หรือพุ่งอย่างแน่นอน moon หรือไม่ moon ว่ากันอีกที แต่สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และผมหวังว่านะครับ Cardano หรือ ADA Coin จะสามารถไปได้ถึงราคาเท่าไหร่ หนึ่ง นะครับ สามารถไปได้ถึง หกสิบ บาท หนึ่ง นะ สอง คือไม่สามารถไปถึง หกสิบ บาทได้ เอายังไงสามารถที่จะนั่นมาได้เลยนะครับ เพราะว่า เหรียญนะนะ ผมต้องบอกเลยว่า สอง ดอลลาร์กว่า ครั้งที่แล้วทำประมาณ เจ็ดสิบ บาท นะครับ ถ้าครั้งนี้มาก็น่าจะยากเหมือนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าหมายความว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ดูเขาแล้วนะครับ จาก Ethereum เนี่ย พอทำ London Hard Fork เนี่ย ราคาไปไม่ถึงนะครับ ราคาก็มีการร่วงลง บ้างนะครับ ในบางขณะ และผมก็หวังว่า Ethereum นะครับ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง และ Cardano จะทำได้ดีกว่า Ethereum หรือ ADA Coin จะทำได้ดีกว่า Ethereum อย่างแน่นอน ท่านคิดว่า หนึ่ง หรือ สอง สุดท้ายนี้นะครับ เราขอบคุณทุกคนที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และสุดท้ายเรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ในกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ กลุ่มนี้มีไว้พูดคุยกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยในกลุ่มได้ หาเพื่อนหาที่ปรึกษาได้หมดนะครับ เพียงแต่ทักมาเราที่เพจนะครับ ทักเรามาที่เพจ เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ไปให้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน เราหวังว่า ADA Coin ในเดือนสิงหากันยาจะหมุนไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ